One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไอวี่ก็จะมาทำเมนูหมูสามชั้นผัดขิงนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ แต่เราจะใช้น้ำมันหมูนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ เห็ดหูหนูนะคะ ขิงซอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำปลานะคะ ต้นหอม น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ
ขิงนะคะที่เราซื้อมานะคะ เราต้องมาคลุกเกลือก่อนนะคะ เพื่อให้ความเผ็ดเขาคายนะคะ เราขยำเกลือนะคะ แล้วเราก็มาล้างน้ำนะอย่างนี้ บีบเอาน้ำออก
วันนี้นะคะไอวี่ก็จะใช้น้ำมันหมูนะคะ จากหมูสามชั้นนี้นะคะ เราก็นำหมูลงมาเจียวในกระทะนี่นะคะ เจียวสักพักหนึ่งนะคะ พอเขามีน้ำมันออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ขิงลงไปผัดนะคะ เราก็จะผัดขิงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ขิงกับหมูนี่นะคะเริ่มสุกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเห็ดหูหนูนี่นะคะ ใครชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ นี่เราชอบทานผักมากกว่าหมูนะคะ เราก็ใส่มากกว่านะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ ให้สุกนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกดีนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผัดต่อไปนะคะ ให้เครื่องปรุงนะคะ เขาเข้ากันดีนะคะ สุดท้ายนะคะ ไอวี่ก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ใส่เพื่อสร้างสีสันแล้วก็มีความหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ดับไฟนะคะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ